สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้แอดก็จะพามาส่องความสวยความน่ารักของน้องเพลงพิมรดานะคะ ต้องยกความดีความชอบให้กับครูเตอร์เลยนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยความงามของอีหล่านะคะ ซึ่งคุณครูเตอร์ก็คือทำด้วยความรักนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ รักเหมือนลูกสาวคนหนึ่งนะคะ อันนี้คือแอดจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่น้องเพลงเข้าวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ ตอนนั้นอีหล่าของเราก็น่ารักสดใสอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ฉายแววดีเท่าตอนที่มาอยู่กับแสงทองฟินแลนด์นะคะ อันนี้ก็คือแต่ก็ความน่ารักความสวยก็ยังจะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะและทีนี้พออีหล่าได้มีโอกาสมาร่วมอยู่ในวงของแสงทองฟินแลนด์นะคะ โดยที่มีแม่แพรวพราวกับพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ที่ช่วยให้อีหล่าเข้ามาอยู่ในวงหมอลำวงนี้นะคะ เป็นผู้ที่ไปรับอีหล่ามาจากบ้านเลยนะคะ อีหล่าของเราก็คือฉายแววสวย ฉายแววน่ารักตั้งทุกวันทุกวันนะคะ คือนับวันก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูขาวมีออร่ามากเลยนะคะ เพราะอีหล่าใช้ครีมของแม่แพรวพราวนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะครีมทำให้อีหล่าของเราดูขาวมีออร่าขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ ยิ่งนับวันน้องก็ยิ่งมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องความสวยและเรื่องความเก่งนะคะ นับวันก็คือเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าได้โค้ชที่ฝึกฝนดีนะคะ ส่วนเรื่องความสวยความงามก็คืออย่างที่แอดบอกนะคะ ต้องยกให้ครูเตอร์เลยนะคะ ครูเตอร์เป็นผู้ที่ดูแลอีหลาตลอดทุกงานเลยนะคะ เป็นคนที่ช่วยแต่งหน้าทำผมให้น้องนะคะ จนทำให้น้องสวยเฉิดฉายบนเวทีทุกเวทีเลยนะคะ แล้วก็ชุดที่แอดประทับใจนะคะ ก็เป็นชุดสีดำนะคะ เพราะว่าเป็นชุดที่น้องใส่แล้วดูสมวัยน่ารักมากเลยนะคะ ดูเซ็กซี่นิดๆ แต่ก็ยังมีความน่ารักอยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นชุดล่าสุดเลยนะคะ ชุดสีชมพูนะคะ เป็นสีที่น้องเพลงชอบนะคะ สีชมพูนะคะ เข้ากับรองเท้าคู่ใหม่ของน้องมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วน้องเพลงมีหลายชุดมากเลยนะคะ ที่แม่ๆใจดีนะคะ ตัดให้น้องนะคะ แต่ก็ แม่ๆใจเย็นๆนะคะ ก็คืออีหล่าน้องเพลงก็คือจะใส่ออกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็เห็นลูกสาวของเราได้ใส่แน่นอนนะคะ ซึ่งชุดนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ จะบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากยังกับเจ้าหญิงน้อย แต่ก็มีความทันสมัยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ทั้งเสื้อผ้ารองเท้าหน้าผมนะคะ คือเข้ากันมากเลยนะคะทำให้น้องดูน่ารักมากๆเลยนะคะ แม่ๆอมยิ้มแล้วใช่ไหมคะปลื้มนะคะ เห็นลูกสาวเราสวยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากแสงทองฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ